เจาะลึกสถานการณ์สงครามการลดราคารถยนต์ไฟฟ้า ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดทั่วโลก และแน่นอนว่าประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบ และมีส่วนร่วมในปรากฏการณ์นี้อย่างเต็มที่ การแข่งขันที่ดุเดือดนี้ทำให้รถ อี วี ดูเหมือนจะใกล้ตัว และเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา แต่ในขณะเดียวกันมันได้สร้างคำถามและความท้าทายใหม่ๆ ให้กับทั้งผู้บริโภค และผู้ประกอบการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ภาพรวมของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกนั้น ต้องบอกว่าเติบโตอย่างน่าทึ่งครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกพุ่งสูงถึง สิบเจ็ด ล้านคัน และมีแนวโน้มว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รถยนต์ไฟฟ้าอาจจะสามารถครองส่วนแบ่งตลาดได้มากกว่าร้อยละ ยี่สิบ เป็นครั้งแรก และอาจจะมากกว่า หนึ่ง ใน สี่ ของยอดขายรถยนต์ใหม่ทั่วโลกเลยทีเดียวครับ ซึ่งนี่คือตัวเลขที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ สำหรับประเทศไทย การแข่งขันลดราคารถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะจากค่ายรถยนต์สัญชาติจีน ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคชาวไทยอย่างเราๆ มีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ในราคาที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม ความร้อนแรงของสงครามราคานี้ ก็ได้จุดประกายความกังวลในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของตัวรถยนต์เอง ราคาขายต่อในอนาคต รวมถึงความยั่งยืนของตลาดในระยะยาว ตลอดระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีต่อจากนี้ เราจะมาสำรวจสมรภูมิราคารถ อี วี นี้ไปด้วยกันครับ เราจะไปดูกันว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร ทั้งในตลาดโลก และผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยตรงกับประเทศไทย มีใครบ้างที่เป็นผู้เล่นหลักในสนามนี้ ปัจจัยอะไรที่ผลักดันให้เกิดการแข่งขันที่รุนแรงเช่นนี้ ผู้บริโภคอย่างเราได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์อย่างไรบ้าง และที่สำคัญที่สุด เราจะมองไปข้างหน้าเพื่อคาดการณ์อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราว่าจะเป็นไปในทิศทางใด การที่รถยนต์ไฟฟ้าเริ่มเข้าถึงง่ายขึ้น จากการแข่งขันด้านราคา ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีนี้กระจายไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยมีราคาเป็นตัวนำ ในขณะที่ตลาดโดยรวม ทั้งในแง่ของโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สถานีชาร์จ หรือประสบการณ์การใช้งานในระยะยาว รวมถึงความเข้าใจของผู้บริโภค อาจจะยังเติบโตตามไม่ทัน ก็อาจนำไปสู่ปัญหา หรือความท้าทายใหม่ๆ ในอนาคตได้เช่นกันครับ สงครามราคา อี วี นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก อย่างไรก็ตาม รูปแบบและผลกระทบที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างออกไป อันเนื่องมาจากนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐ การเข้ามาของผู้เล่นรายใหญ่อย่างแบรนด์จีน และความอ่อนไหวของผู้บริโภคชาวไทยในบางประเด็น ซึ่งเราจะมาลงรายละเอียดกันต่อไปครับ การที่รถยนต์ไฟฟ้าเริ่มเข้าถึงง่ายขึ้น จากการแข่งขันด้านราคา ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีนี้กระจายไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยมีราคาเป็นตัวนำ ในขณะที่ตลาดโดยรวม ทั้งในแง่ของโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สถานีชาร์จ หรือประสบการณ์การใช้งานในระยะยาว รวมถึงความเข้าใจของผู้บริโภค อาจจะยังเติบโตตามไม่ทัน ก็อาจนำไปสู่ปัญหา หรือความท้าทายใหม่ๆ ในอนาคตได้เช่นกันครับ สงครามราคา อี วี นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก อย่างไรก็ตาม รูปแบบและผลกระทบที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างออกไป อันเนื่องมาจากนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐ การเข้ามาของผู้เล่นรายใหญ่อย่างแบรนด์จีน และความอ่อนไหวของผู้บริโภคชาวไทยในบางประเด็น ซึ่งเราจะมาลงรายละเอียดกันต่อไปครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นเจาะลึกสมรภูมิที่กำลังเดือดนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าใครกำลังทำอะไรกันบ้าง และอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ราคารถ อี วี ปรับเปลี่ยนกันอย่างคึกคักขนาดนี้ สงครามราคาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นั้น มีจุดเริ่มต้นและทวีความรุนแรงมากที่สุดในประเทศจีนครับ ซึ่งจีนถือเป็นทั้งผู้ผลิตและตลาดรถ อี วี ที่ใหญ่ที่สุดของโลก การแข่งขันอย่างดุเดือดในตลาดจีน จึงส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมายังตลาดอื่น ๆ ทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย เราได้เห็นข่าวค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่าง บี วาย ดี ประกาศลดราคารถยนต์รุ่นต่าง ๆ ในประเทศจีนอย่างหนัก บางรุ่นลดลงถึงกว่าร้อยละ สามสิบ เลยทีเดียว และหลังจากนั้นไม่นาน ค่ายรถยนต์จีนอื่น ๆ เช่น Geely หรือ Leapmotor ก็ออกมาประกาศแคมเปญลดราคาตามมาติด ๆ แม้ว่าการลดราคาอย่างมหาศาลในจีน อาจจะไม่ได้หมายความว่าจะมีการลดราคาในสัดส่วนเดียวกันในประเทศทันที แต่มันก็ได้สร้างแรงกดดัน และเป็นบรรทัดฐานใหม่ให้กับตลาดโลกไปแล้วครับ หันกลับมาดูสถานการณ์ในประเทศไทย เราก็ได้เห็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้าหลายแบรนด์ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ด้นราคาอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ ตัวอย่างที่ชัดเจน เช่น Tesla ที่มีการเปิดตัวโมเดล Y รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ในราคาที่ถูกลงกว่ารุ่นเดิมประมาณ ห้าหมื่น บาท ทำให้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเศษๆ ทางด้าน บี วาย ดี แม้จะไม่ได้มีการประกาศลดราคาครั้งใหญ่ในไทยเหมือนที่ทำในจีน แต่ด้วยราคาเปิดตัวที่แข่งขันได้อยู่แล้วสำหรับรุ่นยอดนิยมอย่าง Dolphin ที่เริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสน บาท หรือ Atto สาม ที่เริ่มต้นราวๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ก็ถือเป็นมาตรฐานราคาที่ค่ายอื่นต้องจับตามอง ส่วนแบรนด์ Neta ก็มีการปรับลดราคารถ Neta วี ไอ ลงมาอย่างน่าสนใจ โดยมีรายงานว่าบางตัวแทนจำหน่ายเสนอราคาต่ำสุดถึงประมาณ สามแสน บาทเท่านั้น นอกจากนี้แบรนด์อื่นๆ เช่น เอ็ม จี Changan จี ดับเบิลยู เอ็ม หรือ XPeng ก็มีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ พร้อมกับตั้งราคาที่สามารถแข่งขันได้ในตลาด เช่น XPeng จี หก ที่เปิดตัวเริ่มต้นประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท หรือ XPeng เอ็กซ์ เก้า รุ่นปี สองพัน ยี่สิบห้า ที่เริ่มต้นประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท รวมถึงรถยนต์จากค่ายชางอาน ดีพอลและไอออนที่ทยอยเปิดตัวรุ่นใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง คำถามสำคัญก็คือ อะไรคือปัจจัยที่ขับเคลื่อนสงครามราคาครั้งนี้ ประการแรกและน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด คือ ราคาแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ถือเป็นหัวใจสำคัญ และเป็นชิ้นส่วนที่มีต้นทุนสูงที่สุดในรถ อี วี แต่ในปัจจุบัน ราคาแบตเตอรี่มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง จากการพัฒนาเทคโนโลยี การเพิ่มกำลังการผลิต และการค้นพบวัสดุใหม่ๆ มีการคาดการณ์กันว่า ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ราคาแบตเตอรี่อาจจะลดลงต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตรถ อี วี โดยรวมถูกลงอย่างมีนัยสำคัญ ประการที่ สอง คือการแข่งขันที่รุนแรงจากผู้ผลิตสัญชาติจีนครับ แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ได้บุกตลาดโลกและตลาดไทยอย่างหนักหน่วง ด้วยรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย ฟังก์ชันครบครัน ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าคู่แข่ง สิ่งนี้ได้สร้างแรงกดดันมหาศาล ให้ผู้ผลิตรายอื่น ๆ ต้องปรับตัว และหันมาแข่งขันด้านราคาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประการที่ สาม คือนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐครับ อย่างในประเทศไทย มาตรการ อี วี สามจุดห้า ที่มีการให้เงินอุดหนุน และการลดหย่อนภาษีต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยให้ราคารถ อี วี ในประเทศไทย เข้าถึงง่ายขึ้น และกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันในตลาดมากยิ่งขึ้น ประการที่ สี่ คือการประหยัดจากขนาด หรือ economies of scale และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการผลิตครับ เมื่อผู้ผลิตสามารถผลิตรถ อี วี ได้ในปริมาณที่มากขึ้น ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยก็จะลดต่ำลง ประกอบกับเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็ช่วยให้ผู้ผลิตสามารถทำราคาขายที่น่าสนใจได้ และประการสุดท้าย โดยเฉพาะในตลาดใหญ่อย่างจีน คือแรงกดดันจากปัญหาสินค้าคงคลังครับ การที่ผู้ผลิตบางรายมีรถ อี วี ในสต็อกมากเกินไป ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ต้องยอมลดราคาลง เพื่อระบายสินค้าคงคลังเหล่านั้นออกไป จะเห็นได้ว่าการแข่งขันด้านราคาที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ได้มาจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลพวงมาจากหลาย ๆ ปัจจัยประกอบกัน ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี การแข่งขัน นโยบายภาครัฐ และสภาวะตลาด ซึ่งล้วนส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้ผลิตในการกำหนดราคารถยนต์ไฟฟ้าครับ การที่ราคาแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นต้นทุนหลักของรถ อี วี ลดลงอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นข่าวดีที่ทำให้รถ อี วี มีราคาที่จับต้องได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน การพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่รวดเร็ว ก็อาจทำให้รถ อี วี รุ่นใหม่ๆ ที่เปิดตัวออกมา มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ในราคาที่ใกล้เคียงหรือถูกกว่าเดิม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ที่ซื้อรถไปก่อนหน้า และราคาขายต่อของรถ อี วี รุ่นเก่าได้เช่นกันครับ นโยบายของภาครัฐก็มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นตลาด แล้วเร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้า แต่ก็ต้องมีการบริหารจัดการอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้ตลาดพึ่งพาเงินอุดหนุนมากจนเกินไป และสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว เมื่อมาตรการสนับสนุนสิ้นสุดลง ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ในฐานะผู้บริโภค เราได้อะไร และต้องระมัดระวังอะไรบ้างจากสงครามราคา อี วี ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ แน่นอนครับว่า ข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆ ก็คือการมีโอกาสเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากครับ ด้วยตัวเลือกที่หลากหลาย ทั้งรุ่นรถยนต์ ยี่ห้อ และระดับราคาทำให้รถ อี วี ไม่ได้เป็นเพียงของเล่นของคนมีเงินอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นยานพาหนะที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ การที่ราคาลดลง ย่อมเป็นการขยายตลาดไปสู่กลุ่มผู้ซื้อใหม่ๆ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมองว่ารถ อี วี ยังมีราคาสูงเกินไป นอกจากนี้การใช้งานรถ อี วี ยังมีแนวโน้มที่จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้อีกด้วย ทั้งจากค่าเชื้อเพลิงที่ถูกกว่าน้ำมัน และค่าบำรุงรักษาที่น้อยกว่ารถยนต์สันดาปภายในทั่วไป แม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกจะมีความผันผวน แต่โดยเฉลี่ยแล้ว ต้นทุนการชาร์จไฟฟ้าก็ยังคงต่ำกว่าการเติมน้ำมันอยู่พอสมควรครับ อย่างไรก็ตาม เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ ราคาที่ถูกลงก็อาจจะมาพร้อมกับข้อควรระวัง หรือความไม่แน่นอนบางประการ ที่ผู้บริโภคต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน ประเด็นแรกที่หลายคนกังวลใจอย่างมาก ก็คือเรื่องของราคาขายต่อครับ การที่ราคารถ อี วี รุ่นใหม่ๆ ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็ว หรือมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีดีกว่า ในราคาที่ถูกกว่าเดิมบ่อยครั้ง ย่อมส่งผลกระทบต่อราคาขายต่อของรถ อี วี ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ที่ซื้อรถไปในราคาสูงกว่า อาจรู้สึกว่าเสียเปรียบ เมื่อเห็นคนอื่นซื้อรถรุ่นเดียวกัน หรือดีกว่าได้ในราคาที่ถูกลงในภายหลัง ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความไม่พอใจ และทำให้ผู้ซื้อบางรายชะลอการตัดสินใจ เพื่อรอโปรโมชั่น หรือรอให้ราคาลดลงไปอีก ประเด็นที่ สอง ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง คือเรื่องประกันภัยรถ อี วี ครับ สงครามราคาที่เกิดขึ้นทำให้บริษัทประกันภัยต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างหนัก ในการประเมินความเสี่ยง และกำหนดอัตราเบี้ยประกันสำหรับรถ อี วี เนื่องจากราคาขายของรถยนต์มีความผันผวนสูง ประกอบกับต้นทุน โดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่ยังมีราคาสูงมากทำให้บริษัทประกันบางแห่งประสบปัญหาขาดทุน จากอัตราส่วนความเสียหาย loss ratio ที่สูงเกินกว่าเกณฑ์ที่ยอมรับได้ ผลที่ตามมาคือ เบี้ยประกันรถ อี วี อาจมีราคาสูงขึ้น หรือในบางกรณี บริษัทประกันอาจจะเข้มงวดในการรับประกันรถ อี วี มากขึ้น หรือถึงขั้นระงับการรับประกันในบางรุ่น บางยี่ห้อ ชั่วคราว โดยต้องพิจารณาเป็นรายกรณีไป ซึ่งสร้างความกังวลกับทั้งผู้ที่ใช้รถ อี วี อยู่แล้ว และผู้ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อครับ ประเด็นที่ สาม คือความกังวลเรื่องคุณภาพและบริการหลังการขายครับ เมื่อราคารถยนต์ถูกลงอย่างรวดเร็ว ย่อมเกิดคำถามตามมาว่า คุณภาพของตัวรถ วัสดุที่ใช้ และมาตรฐานการประกอบ จะยังคงดีเหมือนเดิมหรือไม่
ผู้ผลิตบางรายอาจต้องลดต้นทุนในส่วนอื่น ๆ เพื่อให้สามารถแข่งขันด้านราคาได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพในระยะยาว นอกจากนี้ความพร้อมของศูนย์บริการ อะไหล่สำรอง และความเชี่ยวชาญของช่างเทคนิค ก็ยังเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรถ อี วี เริ่มมีอายุการใช้งานมากขึ้น และต้องการการบำรุงรักษาหรือซ่อมแซม ปัญหาการรออะไหล่นาน หรือการขาดแคลนช่างผู้ชำนาญ เป็นเรื่องที่สร้างความไม่พอใจ และบั่นทอนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคได้มากครับ ประเด็นที่ สี่ คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่เริ่มมองว่ารถยนต์ไฟฟ้าคล้ายกับแกดเจิตมากขึ้นครับ โดยความที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็ว มีรุ่นใหม่ออกมาบ่อยครั้ง และราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้น ทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่ม อาจจะไม่ได้คาดหวังที่จะใช้รถ อี วี คันหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆ เหมือนรถยนต์สันดาปในอดีต แต่อาจจะมองเป็นการซื้อมาใช้งานในช่วงสั้นๆ แล้วเปลี่ยนรุ่นใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า หรือราคาที่น่าสนใจกว่าออกมา ซึ่งแนวคิดนี้อาจส่งผลต่อการดูแลรักษารถยนต์ในระยะยาว และความคาดหวังต่ออายุการใช้งานของตัวรถได้
และประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจ คือมีข้อมูลจากผลสำรวจล่าสุดของ Deloitte ที่ชี้ให้เห็นว่า ในขณะที่ความต้องการรถยนต์สันดาปภายใน ไอ ซี อี และรถยนต์ Plug-in Hybrid พี เอช อี ในประเทศไทย มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แต่ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ล้วน บี อี วี กลับมีแนวโน้มที่จะทรงตัวครับ ส่วนหนึ่งอาจเป็นผลมาจากความกังวลของผู้บริโภค ในเรื่องระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ รวมถึงความไม่แน่นอนต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่ม อาจจะยังลังเล หรือหันไปให้ความสนใจกับรถยนต์ประเภทอื่น ที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น การที่ผู้บริโภคต้องเผชิญกับข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งเรื่องราคา เทคโนโลยีใหม่ๆ ราคาขายต่อที่ไม่แน่นอน และความซับซ้อนของประกันภัย รวมถึงคุณภาพการบริการหลังการขายที่แตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อ ทำให้การตัดสินใจซื้อรถ อี วี สักคัน กลายเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบด้านมากขึ้น การเลือกซื้อรถโดยดูจากราคาที่ถูกที่สุดเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปครับ ความผันผวนของราคาที่เกิดจากสงครามราคา อาจจะสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงให้กับผู้ซื้อ และส่งผลกระทบต่อความภักดีต่อแบรนด์ในระยะยาวได้ หากผู้บริโภครู้สึกว่าแบรนด์ที่ตนเองเลือกซื้อ มีการลดราคาบ่อยครั้ง จนทำให้มูลค่าของรถที่ซื้อไปก่อนหน้าลดลงอย่างรวดเร็ว การที่รถยนต์ Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี กลับมาได้รับความสนใจมากขึ้น อาจสะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคบางส่วนกำลังมองหาทางสายกลาง ที่ยังคงได้ประโยชน์จากการใช้พลังงานไฟฟ้าในการเดินทางระยะสั้น แต่ก็ยังมีความอุ่นใจจากเครื่องยนต์สันดาปสำหรับการเดินทางไกล หรือในสถานการณ์ที่หาที่ชาร์จในยาก ซึ่งอาจเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ความกังวลต่างๆ ในช่วงที่ตลาด บี อี วี ยังมีความผันผวนสูงเช่นนี้ครับ ทีนี้เราลองมองไปข้างหน้ากันบ้างครับว่า อนาคตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยท่ามกลางยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แม้ว่าจะมีความท้าทายหลายประการ แต่ภาพรวมของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ก็ยังคงมีแนวโน้มการเติบโตที่ต่อเนื่องครับ ประเทศไทยยังคงรักษาตำแหน่งตลาด อี วี ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และมีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าประเภทแบตเตอรี่ บี อี วี จะยังคงเติบโตต่อไป และอาจจะมียอดขายมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน คิดเป็นส่วนแบ่งการตลาดมากกว่าร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ของยอดขายรถยนต์ใหม่ทั้งหมดในประเทศ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมากครับ ข้อมูลล่าสุดจนถึงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามียานยนต์ไฟฟ้าประเภท บี อี วี จดทะเบียนใหม่สะสมจำนวนกว่า สี่หมื่นยี่สิบ คัน ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าสาม เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า และทำให้ยอดจดทะเบียนสะสมของรถยนต์ บี อี วี ทั้งหมดในประเทศไทย มีจำนวนมากกว่า สองแสนหกหมื่น คันแล้วครับ ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจ และการยอมรับรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม แม้ว่ายอดขายโดยรวมจะยังคงเติบโต แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงการชะลอตัวของกำลังซื้อในบางช่วงเวลา รวมถึงความท้าทายจากปัจจัยทางเศรษฐกิจโดยรวม เช่น ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูง และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่อาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อรถยนต์ของผู้บริโภคได้ สำหรับความท้าทายที่ตลาด อี วี ไทยยังคงต้องเผชิญ และต้องเร่งพัฒนาต่อไป ประการแรกคือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานสถานีชาร์จครับ แม้ว่าจำนวนสถานีชาร์จจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากภาครัฐและเอกชน แต่ความครอบคลุมและความหนาแน่นของสถานี โดยเฉพาะหัวชาร์จแบบเร็ว หรือ ดี ซี Fast Charge และสถานีชาร์จที่อยู่นอกเขตเมืองใหญ่ ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไป เพื่อสร้างความมั่นใจ และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถ อี วี ในการเดินทางระยะไกล ปัจจุบันมีรายงานว่าประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเวียดนาม รวมกันมีสถานีชาร์จมากกว่า สองหมื่นสี่พัน แห่ง ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง เก้า เท่าเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง และคาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยจะมีสถานีชาร์จมากกว่า ห้าพัน แห่ง และมีหัวชาร์จแบบ ดี ซี มากกว่า หมื่นห้าพัน หัวจ่าย แต่การกระจายตัวและการเข้าถึงยังคงเป็นโจทย์สำคัญครับ ประการที่ สอง คือความเชื่อมั่น และการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ผู้บริโภคครับ การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า วิธีการดูแลรักษา ประโยชน์ที่จะได้รับในระยะยาว รวมถึงการสื่อสารเพื่อลดความกังวลในประเด็นต่างๆ เช่น อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ค่าซ่อมบำรุง หรือความปลอดภัย ยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน
ประการที่ สาม คือการยกระดับระบบนิเวศของบริการหลังการขายครับ คุณภาพของศูนย์บริการ ความพร้อมของอะไหล่สำรอง และจำนวนช่างเทคนิคที่มีความเชี่ยวชาญในการซ่อมบำรุงรถ อี วี ถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับตลาดในระยะยาว ปัญหาการรออะไหล่นาน หรือการขาดแคลนช่างผู้ชำนาญ เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้รถ อี วี มองไปที่เทคโนโลยีในอนาคตอันใกล้ เรากำลังจะได้เห็นคลื่นลูกใหม่ของนวัตกรรม ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาด อี วี อีกครั้ง นั่นคือแบตเตอรี่ Solid State Solid State Batteries ครับ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ชนิดใหม่นี้ ได้รับการคาดหมายว่าจะสามารถให้พลังงานที่สูงขึ้น กว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันถึง สองถึงสาม เท่า ทำให้รถวิ่งได้ไกลขึ้น ชาร์จได้เร็วขึ้น อาจจะชาร์จได้ถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาที และมีความปลอดภัยที่สูงขึ้นอีกด้วย หลายบริษัทผู้ผลิตรถยนต์และแบตเตอรี่รายใหญ่ของโลก เช่น Toyota Samsung เอส ดี ไอ หรือ Hyundai ต่างก็กำลังเร่งพัฒนา และมีแผนจะเริ่มผลิตแบตเตอรี่ Solid State ในเชิงพาณิชย์ ในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสามสิบ ซึ่งหากทำได้สำเร็จ ก็จะถือเป็นการปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง และอาจส่งผลให้ราคารถ อี วี ในอนาคต เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีกครับ นอกเหนือจากแบตเตอรี่ Solid State แล้ว การพัฒนาเทคโนโลยีการชาร์จเร็วพิเศษ Ultra Fast Charging และแนวคิดเรื่องสถานีสลับแบตเตอรี่ Battery Swapping ก็กำลังได้รับการผลักดันอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยลดความกังวลของผู้ใช้ในเรื่องระยะเวลาในการชาร์จ และเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้รถ อี วี ให้ใกล้เคียงกับการเติมน้ำมันของรถยนต์สันดาป ในประเทศไทยเองก็เริ่มมีผู้ประกอบการที่สนใจลงทุนในสถานีสลับแบตเตอรี่แล้วเช่นกันครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ สงครามราคารถยนต์ไฟฟ้าที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ ได้เปิดประตูบานสำคัญ ให้ผู้คนจำนวนมาก สามารถเข้าถึงเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตได้ง่ายขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันคือโอกาสอันดีที่ผู้บริโภคจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่าง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้ก็มาพร้อมกับความท้าทาย และความไม่แน่นอนหลายประการ ที่ผู้ซื้อจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ การตัดสินใจซื้อรถ อี วี สักคันในยุคนี้ จึงไม่ใช่แค่การมองที่ป้ายราคาที่ถูกที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่ต้องคำนึงถึงปัจจัยอื่น ๆ ประกอบกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการเป็นเจ้าของโดยรวม total cost of ownership ซึ่งรวมถึงค่าประกัน ค่าบำรุงรักษา
ค่าไฟฟ้า และราคาขายต่อในอนาคต รวมถึงต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริการหลังการขาย การรับประกัน และความน่าเชื่อถือของแบรนด์อย่างละเอียดถี่ถ้วนสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งของการปรับตัวและพัฒนาครับ ทั้งผู้ผลิต ผู้นำเข้า ผู้จัดจำหน่าย ภาครัฐ และที่สำคัญที่สุดคือผู้บริโภค ต่างก็มีบทบาทสำคัญในร่วมกันขับเคลื่อนตลาดนี้ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน การแข่งขันที่รุนแรงอาจจะนำไปสู่การคัดกรองผู้เล่นในตลาด ผู้ที่สามารถปรับตัวได้ มีเงินทุนที่แข็งแกร่ง และสามารถสร้างความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคได้ในระยะยาวเท่านั้น จึงจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ เมื่อตลาดเริ่มเติบโตเต็มที่ และผู้บริโภคมีประสบการณ์กับรถ อี วี มากขึ้น การแข่งขันอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ราคาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่จะขยับไปสู่การแข่งขันในด้านคุณค่าโดยรวม ทั้งในเรื่องของความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ความสะดวกสบายในการชาร์จ คุณภาพของบริการหลังการขาย และราคาขายต่อที่เป็นธรรม แบรนด์ที่สามารถสร้างความไว้วางใจในมิตินี้ได้ ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวครับ อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ยังคงสดใส และมีศักยภาพในการเติบโตอีกมากครับ แต่เส้นทางข้างหน้าจะราบรื่นและยั่งยืนเพียงใดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะสามารถเรียนรู้ ปรับตัว และร่วมกันแก้ไขความท้าทายต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากสมรภูมิราคาในวันนี้ได้อย่างไร ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลที่นำมาเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวมของสถานการณ์การแข่งขันลดราคารถยนต์ไฟฟ้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ หรือเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมที่น่าตื่นเต้นนี้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ